สวัสดีครับ พบกับบ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ เลิกงานแล้วครับ มื้อนี้ว่าสิมาใส่มองครับ ในหมายใหม่ครับ นี่ครับ นี่ข้างหลังนี่แหละครับ แต่ตอนใส่ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วครับมอง เบิ่งกันครับว่ามันเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ฝนก็ตกครับ มีลูกกินน้ำด้วย เห็นบ่ครับ ลูกกินน้ำ ครับ นี่ครับ หม่องนี้ล่ะที่ผมใส่มองครับ นี่แหละครับ ผมใส่มองหม่องนี้แหละครับ นี่ครับ ผมใส่มอง ครับ ใส่มองไปแล้ว ครับ เบิ่งครับ ใส่แล้วเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ โอ้ มีอยู่ตัวหนึ่งครับ โอ้ มีอยู่ตัวหนึ่งครับ ขอปลดปลาก่อนครับ แป๊บนึง เอากล้องลงไปถ่ายเบิ่งตอนมันถืกอะบ่ได้ครับ โทรศัพท์สิตกน้ำ แต่ว่าหันลงไปว่าหันยังทันได้ยามครับ แต่ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วห้าโตครับ นี่ อู้ สวยๆ เดี๋ยวผมลงไปเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่าสิถืกหรือบ่ถืกครับ ครับผม ลงไปว่าหันครับ ได้เพิ่มมาสองโตครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ มื้อแลงนี่ผมอาจสิมาเบิ่งอยู่ครับ ประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่ครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่หมานครับ ครับผม นี่ครับ ปลาได้มาว่างหันครับ ผมสิมาต้มยำครับ ขอบคุณนะครับ ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ นี่ต้มยำปลาครับ ได้มาว่างหันครับผม นี่ครับ อยู่กับบ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ ที่บอกว่าสิมาทุ่มหนึ่ง สิมาเบิ่งมองครับ ว่าสิหมานบ่ ไปครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งมองครับ ว่าสิหมานบ่ ครับ เดี๋ยวผมจะลงไปยามเบิ่งมองครับ ว่าสิหมานบ่หมาน เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ ถ้ามันหมานครับผม ครับ ลงไปยามมากัน ได้สามตัว ได้สามตัวครับ โอ้ย สามตัว หนาวก็หนาว ลงไปน้ำเย็นครับ แต่ได้ก็ฝากติดตามด้วยครับ บ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ เรือครับ ครับ ติดตามผมด้วยนะครับ บ่าวสิงห์ หนองหมื่นครับ ติดตามผมนำว่ามื้ออื่นผมจะมาเบิ่งมันสิหมานบ่ครับ แล้วมื้อนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ผมจะพาไปเบิ่งมองที่ใส่ไว้ครับ ว่าสิหมานบ่ครับผม ก่อนจะไปเบิ่งมอง ผมได้เกาะเบ็ดไว้หลังเดียวครับ ใส่เหยื่อด้วงครับ ไปเบิ่งว่าจะหมานบ่ครับ หลังเดียวครับ นี่ครับ ผมเกาะไว้หลังหนึ่งครับ เบ็ด โอ้ย เดี๋ยวก่อนสิไปเบิ่งมอง เอาเบิ่งเบ็ดก่อน อุ๊ย เฮ้ย อิหยังวะ โอ้ย อยู่ โอ้ย อยู่บ่เนาะ ถ้ามันถืก โอ้ย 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 อยู่ อยู่ อยู่ครับ เต็ด ตาย ปลาดุกครับ โอ้ย ปลาดุกครับ แต่มันตายครับ ขอปลดปลาครับ แป๊บนึงครับ ไม้เกาะไม้หลาย โอ้ ครับผม บาดมันสิถืกก็ถืกครับ ใส่หลังเดียวก็ถืก บาดสิใส่บักหลายหลังเสือกบ่ถืกครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ได้หนึ่งแต้มครับ ไปเบิ่งมองกันต่อครับ มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเบิ่งมองครับ ว่าสิหมานบ่หมาน แต่อย่างน้อยผมก็แนมเห็นว่ามันถืกอยู่ครับ ไป เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งคร่าวๆ กันครับ ก็สิลงไปเบิ่งครับ นี่ครับ ถืกบ่ถืก แนมเห็นตัวปลาอยู่ครับ แต่จะถืกหลายถืกน้อยผมบ่ฮู้ครับ ครับผม เดี๋ยวให้ผมลงไปยามมันครับ ขึ้นมาก่อนครับ ว่าสิได้จักแต้มครับ ครับผม ผมถ่ายเบิ่งก่อนครับ ว่าถืกบ่ถืก ผมเห็นปลาตัวใหญ่ครับ ผมอยากถ่ายเบิ่งครับ แต่กล้องตกน้ำผมย้าน โอ้ เดี๋ยวเป็นหลาด ปลาหลาดใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ปลาหลาดใหญ่ครับ โอ้ ตัวเริ่มเลย เดี๋ยว มันเอากล้องลงไปนำบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมก็น่า โอ้ ดูครับ ดูครับ เอา ผมยามเบิ่งครับ ประมาณ เดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่งครับ ลงไปยามมาบ่หันครับ หมานอยู่ครับ โอ้ โอ้ ดิ เป็นไงบ้างครับ โอ้ย ปลาหลาดครับ ปลาหลาด มาครับ โอ้ย มื้อนี้หมานครับ มื้อนี้หมาน ตัวงามเลยครับ โอ้ย นี่ครับ ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง เบ็ดหลังหนึ่งครับ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ครับ นี่ครับ มื้อนี้หมานอยู่ครับ ได้ สาม หก เจ็ด แปด แปดแต้มครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ โอ้ย ตกน้ำซะเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่บ่ครับ ปลาหลาดครับ ครับผม นี่ก็ใกล้เวลาจะได้เฮ็ดงานแล้วครับ แต่ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้เบิ่งคลิปหน้าครับ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ บ่าวสิงห์หนองหมื่นครับ เอาไปต้มส้มครับ ติดตามด้วยครับ บ่าวสิงห์หนองหมื่นครับ สวัสดีครับ